อ่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรม สืบเสาะ ที่หนูเลือกที่หนูเลือกนะคะที่หนูเลือกก็คือกิจกรรม สีสันแห่งธรรมชาตินะคะ กิจกรรมนี้เดี๋ยวครู จะให้นักเรียนแต่ละคนดูใบงานก่อนนะคะอ่าใบงานของเรามันเป็นหน้าตายังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งครั้ง วิชาแจกให้เพื่อน นะแจกให้เพื่อนวิชาน้ำลายพี่เลย ใบงานของหนูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะนะทีเนี้ยหนูดูสิคะว่าแต่ละช่องของหนู ตรงนี้ ตรงนี้คือเขาให้ทำอะไรตรงนี้คะดูสิ อ่าเขาให้หนูระบุอะไร ชื่อของ อ่าชื่อของดอกไม้ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้เธอ ไปศึกษาในห้องคอมนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ในยังไม่ใช่ภาพนี้เนาะอ่ะทีเนี้ย ชื่อของดอกไม้หนูจะต้องระบุให้เป็น แล้วครูจะให้หนูไปสำรวจว่าดอกไม้ในโรงเรียนของเราอ่ะ มีดอกอะไรบ้าง และให้ได้มาอยู่กี่ชนิดหนูดูสิ กี่ชนิด อ่า สี่ชนิดนี้ดอกไม้ดอกนั้นจะต้องเอามาติด ในกระดาษหนูนะคะ เพราะฉะนั้น เอาดอกไม้มาแค่สี่ชนิดถึงห้าชนิด นะที่มันมีสีต่างกัน นะคะ นะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะให้หนู ลงไปสำรวจในโรงเรียนของเรามีดอกไม้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องได้รู้จักชื่อของเขาด้วยนะคะ และ มาถึงที่ห้องปุ๊บ ได้ดอกแล้ว หนูว่าหนูอยากได้สีของดอกไม้ใส่ในช่องนี้อะค่ะ หนูจะทำยังไง หนูเคยเห็นเขาพิมพ์ลายกระเป๋าไหมที่ว่า เอา สีหรือเอาใบไม้ มาลอกลายแล้วก็ให้มันติดในกระเป๋าอ่ะ เคยไหม เขาเอา เขาเอาอะไร เขาทำยังไงเออใบไม้ทำยังไงอ่ะ
เอาใบไม้มาไว้ใต้กระดาษ
เออแล้วก็ให้เอากระดาษทำไง
เอาเอาสีมาเขียน
เอาสีมาเขียนเหรอ
สีมาเขียนตรงใบไม้เอาสีมาระบายแล้วมันก็จะเป็น
เอาสีมาระบายแล้วมันจะเป็นรูป
สีเขียว
ไม่ใช่เราจะเอาสีของใบไม้เอาทำไงนะ กดเออกดแล้วทำไงต่อ
บีบใส่
ทำไง เออ ทุบใช่ไหมดังนั้นอ่ะดอกไม้ที่หนูหามาสี่ชนิดเนี้ยหรือห้าชนิดเนาะถ้าใครอยากได้เหลือมาห้าชนิดเนาะ หนูเอาดอกไม้ของหนูมาวางตรงนี้ใช่ไหม แล้วเอากระดาษอะไรก็ได้ที่หนูหาได้อะมาวางทับถูกไหม แล้วให้หนูทำไง ทุบแล้วสีของดอกไม้มันจะออกใช่ไหม เออดังนั้น ช่องนี้คือเธอจะต้องจัดการโดยการเอาดอกไม้มาทุบแล้วให้สีเขาติดในกระดาษ ช่องสุดท้ายเขาให้หนูทำยังไง เออหนูระบุว่าสีของดอกไม้น่ะคือสีอะไร ยากไหมคะ เออดังนั้นอุปกรณ์ของเราตอนนี้มีแค่ตัวกับใบงานใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
วันนี้หนูไปเรียนสนุกไหมคะ หนูไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ดอกไม้อะไรคะ เออต่างๆ แล้วดอกไม้มันเป็นยังไง เนาะแล้วครูถามว่าในอนาคตหนูจะเอาไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
สีผสมอาหารค่ะ ย้อมเสื้อผ้าค่ะ ทำน้ำอยู่ เราสีผมครับ
เออเก่งมากเลยค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ